คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเสา แต่อาจจะเป็นเรื่องของระหว่างการสร้างคานด้วยตัว launching truss นี่เอง จากวิดีโอเราเห็นว่าคานร่วงลงมาเกือบทั้งสแลบ
ขออนุญาตนะครับขออภัยด้วย
แปลว่า
นะครับเนื่องจากว่ามีรายละเอียดที่เป็นข้อกฎหมายเยอะพอสมควรนะครับ
แปลว่าต้องอยู่ในขั้นตอนที่เกือบใกล้จะเสร็จแล้ว เนื่องจากว่าต้องมีลวดอยู่ภายใน เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ตามที่สสสุรเชษฐ์กล่าวไว้คือด้วยทฤษฎี
ก็ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
wet joint นั่นเอง อีกส่วนหนึ่งที่ว่ายังไม่มีใครพูดก็คือเรื่องของปัญหาที่มาจากอุปกรณ์ก็คือตัวเครื่องจักรมีการตรวจสอบหรือไม่
ผมในฐานะเลขาธิการพรรคก้าวไกลและ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล วันนี้
เครื่องจักรเก่าหรือไม่ตัว launching truss มีการดัดแปลงหรือไม่
นะครับต้องขอ แถลงต่อกรณีการดำเนินการของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
มีการตรวจสอบสภาพหรือเปล่านะครับ ทั้งสาม scenario นี้ผู้รับเหมาต้องเป็นผู้รับผิดชอบแน่นอน
ในกรณีหุ้นไอทีวีนะครับ
แต่เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นไม่มีใครไม่ควรที่จะปล่อยให้เป็นการวัวหาย
จากกรณีที่เมื่อเช้านี้ที่ประชุมกก ตได้มีมติ ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า
ล้อมคอกนะครับ ผมอยากเสนอให้ท่าน
สมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ว่าสภาแห่งนี้เราควรมาสร้างมาตรฐานระหว่างการก่อสร้างกันให้มากและปลอดภัยยิ่งขึ้น
สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคก้าวไกลและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
โดยที่ว่าอย่างน้อยก็มีการอัปเดตขั้นตอนการก่อสร้าง
ของพรรคก้าวไกล
ออนไลน์ ทุกเดือน
สิ้นสุดลงหรือไม่
และมีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้มีประสบการณ์มากพอมี qualification ที่ชัดเจนในการที่จะเข้าควบคุมงานอย่างตลอดเวลา
จากเหตุที่มีชื่อถือครองหุ้นสื่อบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน รวมทั้งมีคำขอให้
ในส่วนของอุปกรณ์เราต้องมีกฎหมายและมาตรการในการตรวจสอบคุณภาพที่ชัดเจนและดีกว่านี้นะครับ
ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาให้ยุติ การปฏิบัติหน้าที่สสไว้
และโดยเฉพาะยิ่งต้องตรวจสอบว่าอุปกรณ์นี้มีการดัดแปลงมาแล้วหรือไม่สำหรับพี่น้องผู้เสียหายและญาติผู้เสียชีวิตเราควรชดเชยอย่างเร่งด่วนและมีมูลค่าที่เหมาะสม
จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยนั้น พรรคก้าวไกลเห็นว่า ในกรณีนี้ กกตดำเนินการไม่ถูกต้อง
และสำหรับพี่น้องผู้ใช้แรงงานท่านจะสังเกตได้ตามหน้าฉากว่า
ตามขั้นตอนที่ควรจะเป็นตามระเบียบ คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ทุกคนไม่มีใครที่จะใส่ safety เลยครับ
ว่าด้วยการสืบสวนไต่สวนและ
ไม่มี safety helmet ไม่มีเสื้อไม่มีถุงมือ
การวินิจฉัยชี้ขาด
ไม่มีรองเท้า สิ่งเหล่านี้ต้องเป็นสิ่งที่ต้องถูกบังคับลงไปในกฎหมาย
ในประเด็นนี้นะครับ ทางนายอิทธิธรบุญประคอง
เพื่อความปลอดภัยและเป็นสากล
ประธานกกตได้เคยอธิบาย
ต่อผู้ใช้แรงงาน ของเจ้าหน้าที่ต้องร่วมคุมงานก่อสร้าง
แก่สื่อมวลชนไว้ว่า คดีนี้เป็นการดำเนินการ
ท้ายนี้ผมอยากเรียกร้องไปยังกรุงเทพมหานครสำนักงานโยธาวิศวกรรมสถาน
ของคณะกรรมการตรวจสอบ ข้อเท็จจริง ซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบสอง
ให้ได้ตรวจสอบสาเหตุของปัญหาเหล่านี้และวางมาตรการในการป้องกันการแพร่ของปัญหาเหล่านี้
มิใช่การดำเนินการสืบสวนไต่สวน การกระทำฝ่าฝืนกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมือง
ในอนาคตเพื่อสวัสดิการของประชาชน และสวัสดิภาพของผู้ใช้แรงงานในกระบวนการก่อสร้าง
ซึ่งจะต้องเป็นไปตามระเบียบที่ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาแก่คุณพิธาก่อน
ขอบคุณครับ ครับเรียนเชิญท่านอัครเดชพิทักษ์โรจน์นะครับ
นะครับ ประธานกกตยังอธิบายอีกว่ารัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง กำหนดว่า ในกรณีที่กกตเห็นว่าสมาชิกภาพของสสคนใด
ครับกราบเรียนท่าน ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายอัครเดชพิทักษ์โรจน์
มีเหตุสิ้นสุดลง ให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยได้
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสี่ พรรครวมไทยสร้างชาติ
ได้เลยนะครับสอดคล้องโดยอ้างอิงว่าสอดคล้องกับ
ก่อนอื่นต้อง ขอแสดงความยินดีกับท่านประธานนะครับที่ได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่หนึ่งนะครับ
แนวคำวินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญในคดีที่ผ่านมา ซึ่ง
ก็
ก็เป็นคดีไหนไม่ได้นอกจาก
ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับ ครับผม
คดีกู้เงินเงินกู้ยุบพรรค
ขอ อภิปรายนะครับในญัตติ
อนาคตใหม่ นะครับ
นะครับในส่วนที่มีผู้ยื่นญัตติด่วนเรื่องของ
อย่างไรก็ตามพรรคก้าวไกลเห็นว่า
เหตุการณ์สะพาน
เมื่อพิจารณาระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ถล่มนะครับที่ลาดกระบังนะครับซึ่ง ผมเองในนามพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
ว่าด้วยการสืบสวนการไต่สวนและการวินิจฉัยชี้ขาดนะครับเรายังยืนยันว่าสิ่งที่กกต
นะครับกับผู้ที่เสียชีวิต และก็ผู้บาดเจ็บนะครับแล้วก็ขอแสดงความห่วงใย
ประธานกกต กล่าวนั้น
นะครับกับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนี้นะครับ
และมติของกกตทั้งหมดไม่ถูกต้อง
ในการที่จะกอบกู้สถานการณ์
ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ
นะครับ แล้วก็ขอให้
ขออนุญาตต้องลงรายละเอียดจริง
ผู้ที่ มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับ ได้เร่งไปดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้
ๆประการที่หนึ่ง สำหรับคดีหุ้นไอทีวี
รับการบาดเจ็บแล้วก็ไปเยียวยานะครับสมาชิกครอบครัวผู้สูญเสียชีวิตด้วยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่พรรครวมไทยสร้างชาติเสนอนะครับ
เราเห็นว่ากกตไม่อาจนำ กรณีตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่
ประเด็นที่สองครับท่านประธาน
ห้าทับสองห้าหกสาม
นะครับก็ขอให้ผู้ว่ากทมนะครับได้เร่งตรวจสอบหาสาเหตุ
ซึ่งก็คือคดีเงินกู้ยุบพรรคอนาคตใหม่ มาเทียบเคียงกับข้อเท็จจริงคดีหุ้นไอทีวีได้
ที่เกิดเหตุการณ์นี้ ในขณะที่สะพานได้มีการพังทลายเกิดขึ้นในระหว่างการก่อสร้าง
ด้วยเหตุผลอย่างน้อย สองประการ
ก็ขอให้ท่านผู้ว่ากทมเนี่ยได้มีการขยายผลการตรวจสอบไปยัง
ข้อหนึ่ง คดีตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคดี
สะพานอื่นๆด้วยในกรุงเทพมหานคร
ยุบพรรคอนาคตใหม่นะครับ
นะครับที่ มีการก่อสร้างแล้วก็หลายหลายสะพานเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน
เป็นกรณีที่ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
นะครับเพื่อป้องกันเหตุสะพานพังถล่ม
มาตราเก้าสิบสามกำหนดให้นายทะเบียนพรรคการเมือง
อันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้ทาง
รวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน
ท่านประธานเนี่ยได้ส่งเรื่องมาให้ทางผู้ว่ากทมได้ได้ดำเนินการ
พร้อมทั้งเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อพิจารณา
สามครับเมื่อเร่งหาสาเหตุได้แล้วเนี่ย นะครับว่าสะพาน
นะครับ ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการ
ที่พังถล่มลงมาเนี่ย มีสาเหตุมาจากอะไรนะครับก็ขอให้สรุปสาเหตุนี้แล้วก็มาขยายผล
ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด
ไปให้รัฐบาล
ซึ่งระเบียบ คณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยพรรคการเมืองเนี่ย
ได้เร่งดำเนินการนะครับส่งหาสาเหตุตรงนี้ไปให้หน่วยงานที่มีการก่อสร้างสะพานเนี่ยไปยัง
ในข้อ ห้าสิบสี่ วรรคหนึ่งและข้อห้าสิบห้าวรรคหนึ่ง ได้กำหนดรองรับหลักเกณฑ์ไว้
พื้นที่อื่นๆของประเทศ ที่ มีหลายหน่วยงานนะครับท่านประธานก็จะเห็นว่าหน่วยงานที่ใช้ในการ
ในลักษณะทำนองเดียวกับ พรบว่าด้วยพรรคการเมืองนะครับ
ก่อสร้างเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะ
มาตรา เก้าสิบสองและมาตราเก้าสิบสามอาจจะงงนิดนึงนะครับ
กระทรวงคมนาคมที่ดูแลกรมทางหลวงหรือกรมทางหลวงชนบทอย่างเดียวเราเองในฐานะผู้แทนเวลาไปลงพื้นที่เนี่ย
ทั้งนี้ ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยพรรคการเมือง
เราก็ทราบว่าการก่อสร้างสะพานเป็นภารกิจหลายหน่วยงาน
ข้อห้าสิบห้า วรรคหนึ่งกำหนดให้
นะครับนอกจากจะเป็นกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทอย่างที่เรียนท่านประธานแล้ว
นำระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการสืบสวน
ก็มีกรมโยธาธิการ นะครับและผังเมืองนอกจากนี้ยังมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
การไต่สวนการวินิจฉัย มาบังคับใช้
เมื่อกทมได้สาเหตุแล้วเนี่ย
โดยอนุโลม
นะครับก็อยากให้ทางรัฐบาล
โดยอนุโลมเท่านั้นนะครับในกรณี
ได้ให้หน่วยงาน
เงินกู้
ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ซึ่งดังนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจึง
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทย นะครับกระทรวงคมนาคมที่มีหน่วยงานในการสร้างสะพานเอาสาเหตุนั้นเนี่ยมาสรุปแล้วก็บูรณาการ
วางหลักไว้ว่าการนำมาใช้บังคับโดยอนุโลม มิได้หมายความว่าจะต้องนำระเบียบดังกล่าวมาบังคับใช้ทุกข้อ
ในการแก้ไขปัญหา ให้กับ ในการป้องกัน นะครับไม่ให้เกิดปัญหานี้กับพี่น้องประชาชน
แต่เป็นกรณีที่นำมาใช้เมื่อระเบียบ
ซึ่งจะสร้างความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สิน
กกตว่าด้วยพรรคการเมืองมิได้กำหนดไว้
ต่อพี่น้องประชาชนซึ่งจะเกิด
เท่านั้น ศาลบอกว่าเลือกใช้บางข้อได้
แบบนี้อีก นะครับไม่ได้
ในกรณีเงินกู้จึงไม่มีการ
ในเมื่อเราเกิดเหตุนี้แล้วก็ขอให้ใช้เหตุการณ์นี้นะครับมาเป็นบทเรียนแล้วหามาตรการป้องกัน
แจ้งข้อกล่าวหาและให้ พรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้นมาชี้แจงแต่อย่างใด
สี่ครับ
กกตก็อาศัยตรงนี้
พื้นที่ที่ผมเนี่ย ได้
ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเลย
ดูแลพี่น้องประชาชนก็คือที่อำเภอบ้านโป่ง